สวัสดีครับ สวัสดีอยู่กับผมบ่าวก๊อต6ล้อซิ่งอีกเช่นเคยครับ วันนี้ บรรยากาศยามเย็นๆของเย็นวันอาทิตย์ครับผม เรามาดูกันว่ารถบริษัทมีรุ่นอะไรกันบ้างวันนี้รถบริษัทของเรานะครับ ของผมของที่ผมอยู่นะครับ คันนี้ก็จะเป็น S700 นะครับ Hino S700 ครับผมรอวางเคนรอเปลี่ยนเคนครับผม รอเคนมา เครื่อง 38 นี่สวยหรูเลยครับ โอเค คันแรกนะครับ นี่ครับ ระบบถังลม ระบบท่อ ระบบยางเป็นระบบ10ล้อ รถผู้จัดการครับเป่าหน้ารถ เครื่องเสียงตึบตึบตึบ พี่เปิดเพลงกระตึมให้ฟังหน่อย ครับผมนี่ครับ ส่วนคันที่2 6ล้อ เจ้าโดมิเนเตอร์หรือเจ้าพารวยนั่นเองครับ คันที่2นี่ครับ คันที่2นะครับ ส่วนคันที่3ก็เป็นอิสุ ครับ อิสุคันนี้เป็น10ล้อแคะนะครับ อิสุคันนี้จะเป็น10ล้อแคะ นะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นอิสุเฮียบครับผม อิสุคันนี้เป็น10ล้อเฮียบ ไล่ดูกันไปเรื่อยๆครับ นี่ครับมีแต่คันละหล่อครับ ส่วนคันนี้ ELF ครับผม Isuzu ไม่ใช่115แรงม้านะครับ วางเครื่อง24เรียบร้อยแล้วถ้าไม่เชื่อเดี๋ยว ดูนี่ครับ เห็นฝาท้ายเห็นโครงท้ายโผล่ไหมครับ นี่แหละครับวางเครื่องมายันนี่เลยครับยันหัวเกียร์ครับผม คันนี้ รถต้นตำรับรถเก่ารถแก่รถดั้งรถเดิมครับคันแรกของบริษัท เขาก็เลยไม่ขายไปไหนครับ ส่วนคันนี้จะเป็นเจ้าซีรีส์5ซีรีส์5ตัวก่อน ตัวหลังโดมิเนเตอร์ ตัวนี้ ส่วนตัวนั้นเป็นซีรีส์5ตัวแรกนะครับซีรีส์500โดมิเนเตอร์ตัวแรก ตัวนี้เป็น175ส่วนตัวนี้จะเป็น210ครับผม นี่คันที่6นี่คันที่7ครับผม ส่วนอีเขียวคันนี้คันเก่าที่ผมเคยขับเมื่อก่อนนี้เลย คันนี้เนี่ยเมื่อก่อนผมขับคันนี้แหละครับตอนผมมาใหม่ๆ ก็จะเป็นเจ้าสิงห์ไฮเทค สิงห์ไฮเทค เครื่องจะเป็น HO7D นะครับคันนี้เลยที่ผมหมดไปเยอะครับ ซ่อมเองด้วยอะไรด้วยครับผม เมื่อก่อนผมขับคันนี้ เขาให้งบมาทำแอร์เดือนหนึ่งประมาณ ปีหนึ่งประมาณ2 ครั้ง ผมซ่อม 7-8 ครั้งอะผมออกเองเจ๊งไปเยอะคันนี้ นี่ครับคันนี้นะครับรอเลย ครับผม นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปครับผม ส่วนคันที่ 9 ก็จะเป็น Isuzu ครับผม นี่ครับ Isuzu คันนี้รถเฮียบ คันนี้ก็ทำสีหัวใหม่เมื่อก่อนเป็นสีน้ำเงินก็ทำหัวใหม่ทำคอกใหม่ครับผม นี่ครับส่วนคันที่ 9 นะครับ ส่วนคันที่ 10 จะเป็นซีรีส์500 ตัวเมกา JO8C หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวดูก่อนJO9C ครับ FC9J ครับผม ตัวนี้เป็น FC9J รถเฮียบ10 ล้อครับผม นี่ครับหลักๆก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับที่บริษัทเพราะว่า รถไม่ค่อยได้เข้าบริษัทเทเลอร์อยู่ข้างนอกอีก3 คันครับไปวิ่งงาน แต่เทเลอร์มีคันหนึ่ง รถกระบะ รถรั้วเราก็จะมีอยู่4 คันนะครับหลักๆรถรั้วก็จะมีแค่นี้แหละครับ นี่ครับรถรั้ว ก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศยามเย็นๆครับผม พระอาทิตย์กำลังส่องแสงจะตกดินแล้วครับ โอเคครับ ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้คำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยอะไรที่ผมพูดไปไม่ถูกผมก็ขอโทษด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม